คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ Blox Fruits นะครับในอัปเดตที่ สิบหก นี้นะฮะก็ได้ทำการอัปเดตเพิ่มเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้ก็เป็นวิดีโอเกี่ยวกับการทำ Dragon Talon นะครับผมเป็น Fighting Style ประเภทใหม่ที่เอาเข้ามานั่นก็คือ Dragon Claw วี สอง นั่นเองนะครับวิธีทำก็ในวิดีโอที่แล้วเลยนะครับในวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวผลใหม่ทั้งสองผลนะครับที่เข้ามาในอัปเดตที่ สิบหก นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละผลนั้นมี skill อะไรกันบ้างและแต่ละผลนั้นมีผลอะไรกันบ้างนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ก็เหลืออีก หมื่น sub นะครับผมก็จะครบ แปดแสน subscribe กันแล้วนะผมรบกวนฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็โอเคในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละผลนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ขอบคุณ ไอ ดี คนนี้ด้วยนะครับที่ให้ยืมมารีวิวนะครับนี่คนนี้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการให้ ไอ ดี มารีวิวนะครับเพราะว่าผมฟาร์มไม่ทันแน่นอนนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผลที่เข้ามาในอัปเดตนี้นั้นมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับก็เราจะต้องมาคุยกับคนนี้นะฮะแล้วเราก็คุยกันเลยคราวนี้เรามาดูครับเอาผลแรกเลยนะครับผลที่ดูนะปัจจุบันก็คือผล Shadow นะครับหรือว่าผลเงานะครับเป็นประเภทของพารามิเซียนะครับทุกคนถ้าเอาตามวันพีชก็คือพารามิเซียแล้วก็อีกผลหนึ่งนะครับก็เป็นน่าจะเป็นพารามิเซียเหมือนกันใช่พารามิเซียนะครับก็คือผลเกิดใหม่นะครับผมผล Revive นะฮะผลนี้เป็นผลที่เอ่อเวลาเราตายเนี่ยเราก็จะเกิดใหม่ซึ่งมันจะมี skill อยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมผมจะมารีวิวผลพิษไม่ใช่พิษโอ้โหยังติดอยู่ในอัปเดตที่ สิบห้ากันอยู่เลยเอาเป็นว่าเราจะมารีวิวผลนี้กันก่อนนะครับนั่นก็คือผลของ Shadow นะครับสำหรับผล Shadow เนี่ยมันจะเก่งเฉพาะตอนกลางคืนนะครับจริงๆตอนกลางวันมันก็เก่งแต่ว่าเพียงแค่ว่าตัว skill ติดตัวของมันเนี่ยมันใช้ตอนกลางคืนได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับก็อย่างที่เห็นครับที่ทุกคนเห็นปัจจุบันนั่นก็คือออร่าที่ขึ้นเนี่ยคือเขาเรียกว่าเงานะครับเขาเรียกว่าเป็นพลังงานละกันพลังงานที่จะใช้นะครับในเกจด้านขวามืออย่างที่ทุกคนเห็นใช่ไหมเห็นไหมไอเกจนี้แหละนะฮะเกจนี้นะครับเวลาเราเต็มเนี่ยเวลาเราใช้ skill V เนี่ยพลังการโจมตีมันจะเยอะขึ้นแบบมากโขเลยทีเดียวแต่ว่าสำหรับใครที่งงว่าเฮ้ยผมเล่นตอนกลางวันแล้วทำไมมิเตอร์มันไม่ขึ้นมิเตอร์เนี่ยมันจะต้องโจมตีกับตัวมอนปกติหรือว่าผู้เล่นปกติไปเรื่อยๆนะครับมันจะค่อยๆเพิ่มไปนะครับ skill Z skill X skill V เนี่ยมันจะเพิ่มแต่สำหรับตอนกลางคืนเนี่ยมันจะชาร์จเองนะครับสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้อยู่การโจมตีเนี่ยมันจะชาร์จเองอัตโนมัตินะฮะทุกคนมันจะชาร์จจนเต็มเลยเมื่อกี้อย่างที่เห็นครับเปิดคลิปมามันยังไม่ใช่ตอนกลางคืนใช่ไหมมันยังเป็นตอนกลางวันอยู่พอมันเริ่มเย็นมันกลางคืนปุ๊บเกจมันก็จะค่อยๆขึ้นแล้วจนมันเต็มเกจนี้จะหายไปก็ต่อเมื่อเราใช้ skill V โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันแบบเร็วๆรวดเร็วดีกว่าตอนนี้ก็น่าจะมีอ่าเป็นเขาเรียกเพื่อนของเจ้าของ ไอ ดี ฟาร์มมาอยู่นะมาเริ่มกันเลยผมจะไม่ใส่ไม่ใส่ผ้าคลุมนะครับเรามาดูที่ skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งจะเป็นแบบนี้นะฮะ พอเราพุ่งเข้าไปปุ๊บ เห็นนะมันจะชนตามนี้นะฮะเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็น first time ของผมที่ที่ได้ใช้เหมือนกันนะฮะ อ่ะ วุบ อ่าเหมือนไปสิงปะ ใช่ปะทุกคนเหมือนไปสิงเงาแล้วก็แล้วก็พุ่งขึ้นมานะขอดูใหม่อีกที damage ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมจะไม่ค่อยเน้นเรื่อง damage แล้วกัน เห็นปะจะเป็นสิงแล้วก็พุ่งขึ้นมา ก็อันนี้คือ skill ที่หนึ่งนะครับ skill นี้ถ้าไม่มีเกจด้านขวาบนนะครับเกจไม่เต็มมันจะเพิ่มให้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งต่อมา skill สองครับอ่ะ skill สอง นี่มันก็จะเป็นการปล่อยเหมือนเป็นพลังนะเป็นพลังเงานะครับปล่อยไปโจมตีซึ่งก็โอเคนะฮะโดย effect skill เนี่ยผมว่าโอเคมากเอามาอีกทีหนึง เอาลองหนึ่ง นี่นะเวลาเวลาการโจมตีแบบสิ้นสุดปุ๊บมันจะมีเป็นเงาระเบิดออกมานะครับซึ่งอันนี้คือค่อนข้างเท่เลยทีเดียวผมว่าสวยนะผมว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอันที่ผมคิดว่าผมจะทำเพราะว่ามันมันไม่ใช่แบบ แปลงร่างอ่ะเออผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไอ้พวกผลพิษผลมังกรอ่ะ อันนี้ผมรู้สึกโอเคมากก็อันนี้คือ skill สองครับง่ายๆนะครับต่อมา skill สามครับผม Nightmare เหมือนจะปล่อยไปเนาะ เหมือนจะไปโดนนะเอฟเฟกต์รู้สึกมันน้อยไปปะน้อยไปไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอมันตอนกลางคืนด้วยแหละมันก็เลยแบบ ค่อนข้างลำบากเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ skill สี่ดูนะครับทุกคนสาม สอง หนึ่ง เหมือนจะเป็นการ nightmare ศัตรูเลยอะแล้วตัวเมื่อกี้หายไปไหนเลยอ๋อนี่ไงเมื่อกี้ผมไปไปตีเขาใช่ไหมเขาเลยวิ่งตามผมมาเนี่ยอ่ะรออีกทีครับสาม สอง หนึ่งเงามันบัง skill หมดเลย ใช่ครับเหมือนจะเหมือนจับบีบคอแล้วก็ระเบิดตุ้มโอเคเรามาที่ skill V ดีกว่ามันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะในวิดีโอนี้ skill V เนี่ยมันจะเป็นการ unleash นะครับผมหรือว่าการปลดปล่อยพลังงานในอ่า umbra เขาเรียกว่าอะไรอ่านอ่านถูกหรือเปล่าขออภัยนะไอตัวมิเตอร์เนี่ยระเบิดออกมานะครับคือพลังมันแรงมากนะครับถ้ามีมิเตอร์แบบระดับระดับแบบเต็มเลยนะสุดอะไรเงี้ยนะฮะ มาดูนะครับสาม สอง หนึ่งผมกด V นะ เนี่ยทุกคนเห็นปะมันจะเป็นเงานะครับเราจะพ่นเงาออกจากตัวเราเก็กโค นี่โมเรียครับ อ่ะ คราวนี้ไอ้ควันเนี้ยมันก็จะทำ damage ในนี้ไป มันจะเด้งป้งเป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 ้งซึ่ง damage เนี่ยอยู่ประมาณร้อยกว่านะครับอ่ะประมาณนี้เห็นไหมตอนกลางคืนเห็นไหมมันจะชาร์จนะครับนี่ตอนกลางคืนมันจะชาร์จนี่แหละความสามารถของมัน ถ้าเราโจมตีด้วย skill ทั่วไป มันก็จะชาร์จรวดเร็วมาก เห็นนะ เห็นไหมโอ้แล้วดูครับเอาอีกทีหนึ่ง ผมบอกเลยว่า skill V เป็น skill ที่ cooldown โคตรเร็วทุกคน อ่ะผมก็ปล่อยปล่อยฟาร์มไปตรงตรงนี้อ่ะผมก็มามาโจมตีอันนี้ เพื่อที่จะเอาเกต เข้าใจไหมทุกคน อ่ะเพื่อที่เอาเกต จับบีบคอเอ่ยบราบราเอ่ยประมาณนี้คราวนี้ผมก็มาปล่อย skill V ได้อีกรอบหนึ่ง ปล่อย ตูมเต็มตูมเต็มเต็มตูมตูมเต็มเป็นเป็นเหมือนเงานะ เงาหมอกเงาที่จะทำ damage ก็เหมือนพิษแหละแต่ว่าอันนี้รู้สึกจะจะเร็วกว่านะครับแล้วก็เก็บได้ง่ายกว่า อ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับผล Shadow เดี๋ยวมาดูที่ skill F ดีกว่า skill F เป็น skill บินนะครับทุกคนมาดู skill บินนะฮะ ก็จะมีค้างคาวด้วยนะ ก็ความเร็วเนี่ยประมาณผลทราย อ่าอันนี้คือ skill บินบินแค่นี้นะฮะบินทำไม บินบินสั้นจัง เหมือนบินสั้นมากทุกคน อันนี้ผมกดค้างนะผมกดค้าง อ่าประมาณสิบวิอ่าประมาณสิบวิได้นะในการบินโอเคก็ skill ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับผลเนี้ยผมคิดว่ามันก็ดีนะ ผมว่ามันก็ดีเลยนะยิ่งอันเนี้ยโอ้โหโคตรชอบครับ นะ unleash มาแบบโอ้โห เออเจ๋งอะเจ๋ง ดีเป็นเงาออกมา เป็นเหมือนผีอะเหมือน ghost อะ อันนี้ก็ประมาณสัก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณประมาณ เจ็ดแปด วิประมาณนี้เวลาบินนะครับโอเคสำหรับผลนี้ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูผลต่อไปเลยแล้วกันรีวิวงงๆขออภัยครับพอดีว่า passive อะมันง่ายๆเลยเล่นตอนกลางคืนดีกว่ามันจะชาร์จเองมันจะ recharge เองเห็นปะนะครับส่วน skill ทุก skill เนี่ยถ้ามันไม่เต็มเนี่ยเวลาเราใช้โดนปุ๊บมันก็จะเพิ่มมิเตอร์นะครับเล่นตอนกลางวันได้นะไอ้ skill พวกนี้มันสามารถชาร์จได้โดยโดยการโจมตีปกตินะของ skill ก็ได้นะครับแล้วก็ skill V เนี่ยเวลาเกจเต็มเนี่ยเวลาเราใช้ไปปุ๊บเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นอันนี้ง่ายๆเลยนะครับให้ทุกคนนั้นพอเข้าใจแบบตามตามสังพอสังเขปพอนะสำหรับ skill ผลปีศาจโอเคเรามา อันนี้เลยผลนี้ง่ายมากทุกคนมันเป็นผล ไม่ค่อยดีแบบเอาไว้ พี วี พี สักเท่าไหร่แต่คิดคิดเอ้ยแต่แต่แต่ก็น่าน่าจะพอได้นะอ่าผลนี้นะครับผมชื่อผลว่าผลชุบชีวิตนะครับผลนี้นะครับเป็นผลใครที่พอรู้นะว่าเป็นผลของใครฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะผมคิดว่าเป็นผลบุ๊กหรือเปล่าหรือเป็นผลของเออเอาเป็นว่าน่าจะเป็นผลบุ๊กมั้งแต่ว่าถ้าผลของบิ๊กมัมน่าเป็นผลวิญญาณนะครับอันนี้ก็พอเข้าใจว่าเป็นผลชุบชีวิตในเกมนี้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับ skill หนึ่งนะผม skill หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการกดนะครับแล้วเราจะทำทำการย้ายนะครับผมย้ายเงาตัวเองย้ายวิญญาณตัวเองเนี่ยไปอยู่อีกอีกอีกที่หนึ่งนะครับ เห็นไหม ก็คือจริงๆแล้วจะมีตัวละครเราเนี่ยนอนแบบหลับไปเลยนะครับแต่ผมไม่รู้นะครับว่าเราจะโดนโจมตีได้หรือเปล่าสมมตินะครับว่า อ่าได้เหมือนกันนะครับก็คือ มันจะแข็งนะฮะมันจะแข็งตัวที่เราที่เราเดินผ่านนะครับเช่นนี้เห็นนะ พุ่งก็คือมันคือแข็งเลยนะครับทุกคนเหมือนผลน้ำแข็งเลยนะฮะเอาใหม่ทีนะสาม สอง หนึ่ง เห็นปะโอเคประมาณนี้สำหรับ skill หนึ่งสำหรับ skill ที่สองนะครับผม Soul Ruler นะฮะ ขอลองดูหน่อยนี่ โอ้ยนี่เป็นการแบบร้องออกมาแบบเสียง เสียงเหมือนปลาวาฬเปล่าเออเสียงเหมือนปลาวาฬหรือหรืออะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยแหละ ขอมาอีกทีนะผมขอ ลองอยู่ใกล้ๆคนนี้หน่อยมานี่มานี่มาใกล้ๆใกล้ๆ โอ้เป็นการร้องแล้วแบบ damage รอบๆเฉยๆนะน่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับตัว skill สองอันนี้สั้นมาก skill ไม่ได้ไม่ได้หรูหรูหรามากเอออ่ะ โอเคประมาณนี้สำหรับตัว skill สองนะครับต่อมา skill สามอันเนี้ยง่ายมากนะครับ skill นี้เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่าถ้าเกิดเราตายเนี่ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูอ่ะผมเวลาผม ใกล้ตายปุ๊บผมจะเกิดใหม่นะครับ skill นี้ต้องกดนะครับกดแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็ปล่อยเลยไม่ต้องกดอีกรอบนะครับ ดูนะครับ เห็นนะ ผมเกิดใหม่แล้วผมก็กลายเป็นกระดูกนั่นเอง อ่ะถ้าเกิดผมตายอีกรอบเนี่ยก็คือไม่ใช่กระดูกแล้วนะอ่ะอันนี้คือน่าจะเป็นผลบู๊แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไปเนี่ยใส่จี้ด้วยถือหมีอะไรก็ไม่รู้โอเคผลผลนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็น <laughs> เฮ้ยผมกลายเป็นกระดูกไปแล้วถ้าผมกดอีกรอบก็คือไม่ได้ใช่ไหมเอาเดี๋ยวผมลองตายอีกรอบดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยกระดูกจะตายแล้วกระดูกจะตายแล้ว เอออันนี้กระดูกตายจริงๆเรียบร้อยอันนี้คือกระดูกแบบตายเลยนะฮะตัวไม่แตกนะครับแต่ว่าตายเลยนะฮะโอเคผลนี้ง่ายๆอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือถ้ากดไปปุ๊บเนี่ยมันจะบอกนะครับว่าครั้งหน้าถ้าเราตายเนี่ยเราจะเกิดใหม่นะครับเลือดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะผมจะตายมาอีกรอบ เตะมาเตะมาโหเตะแรงมากเลยวะ อ่ะ คราวนี้ผมจะอยู่ในร่าง เดียวกันกับเพื่อนของผมนี่ <laughs> ผมจะอยู่ในร่างเดียวกับเพื่อนของผมง่ายๆเลยผลนี้เป็นผลชุบชีวิตนะครับเอาไว้กันตายต่อมา skill สุดท้ายนะครับ skill F ดูครับทุกคน จะเป็นผลที่แบบบิน ถือหมี โอเค เหมือนกับ เหมือนกับผลโซเลยเอ้ยผลผลเอ่ออะไรนะผล Shadow เลยนะครับเหมือนกับผล Shadow เลยคือถ้ากดปุ๊บเราเนี่ยเราจะทิ้งเงาไว้นะเห็นไหมทุกคนเห็นปะ ไปไหมไปก็ไป เฮ้ยโอเคเมื่อกี้ตัวผมมันวิ่งไปทางนั้นได้ไงวะ ขอมาอีกทีดิ สามสองหนึ่ง วู้ ตัวผมนั่งอยู่เหรอหรือทำอะไรวะน่ะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับของ skill ผลนี้นะครับผมประมาณนี้ไม่ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผลนี้มันเป็นผลเหมือนเอามาทำแค่กันตายแค่นั้นเองนะครับเป็นเหมือน อาร์ วี ก็คือเกาะเกิดโอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมวิดีโอนะครับรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่คิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวในอัปเดตที่สิบเจ็ดเนี่ยกำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้เช่นกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปใน stream นะครับว่าอัปเดตเนี้ยมันเป็นอัปเดตเล็กอัปเดตหน้าก็จะเป็นอัปเดตเล็กก็คือจะเป็นอัปเดตย่อยๆๆๆๆจนไปถึงอัปเดตที่ยี่สิบห้าหรือประมาณยี่สิบสี่ประมาณนั้นเลยคิดว่าน่าจะประมาณนั้นในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับไว้เจอกันในวิดีโอหน้าฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีฝากกด subscribe กันด้วยนะครับตอนนี้จะถึง แปดแสนแล้วนะฮะ รบกวนฝากกันด้วยนะครับเราจะแปดแสนไปด้วยกันขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรอยากให้ผมสอนอะไรอยากให้ผม showcase เกี่ยวกับอาวุธอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยครับเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย